สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ไปมารดสวนก็เลยมองไปเห็นถั่วพูถั่วพูก็คือโตเร็วมากสองสามวันหลังลูกยังกระติ๊ดเดียวมาวันนี้โอ้ลูกเริ่มเทิมกลัวมันจะแก่วันนี้ไปก็จะตัดเอาให้หมดเลยนี่ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปทำเมนูอะไรกินดีนะนอกจากกินกับส้มตำกินกับป่นกับลาบกับก้อยอย่างเงี้ยไม่รู้ไปไปทำเมนูอะไรที่มันแซ่บๆดีไปคิดว่าเวลาเรานึกอยากเราก็มาเด็ดเอาเนาะคิดไปคิดมามันก็ไม่ได้แล้วทุกคนเพราะมันโตเร็วมากเดี๋ยวมันจะแก่เดี๋ยวมันจะกินไม่ได้นี่ไปก็จะเก็บเอาให้หมดเลยเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะเก็บไว้กินหลายวันก็ได้ทุกคนบวบมันแตกเงี้ยไม่รู้มันจะรอดชีวิตเปล่าลูกนึงมันก็แตกไปแล้วหรอกกลัวมันไม่โตอ่ะกลัวมันจะเน่าอ่ะถ้ามันไม่โตเนี่ยไปจะเก็บไปแกงกินแล้วเนี่ยเสียดายบวบเครือนี้ออกอยู่สามลูกแตกไปแล้วสองลูกเหลืออยู่ลูกนึงนี่ทุกคนลูกนี้ไปจะไว้ทำพันธุ์เนาะถ้าไม่เก็บลูกนี้ไว้ก็คงจะไม่มีแล้วล่ะเพราะว่ากลัวมันออกอีกแล้วกลัวมันจะแตกอีกอ่ะก็จะมาตัดเอาต้นคะน้าที่ไปเพาะไว้อะเสียดายทุกคนคือเอาลงดินไม่ได้แล้วไปจะตัดไว้กินกับส้มตำต้นมันยาวแบบนี้จะเอาลงกระถางเอาลงอะไรก็ไม่ได้แล้วทุกคนเสียดายก็เลยจะตัดกินกับส้มตำดีกว่าบอกว่าต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้กินกับส้มตำกินกับป่นกับลาบนี่คือแซ่บหลายทุกคนว่าต้นผักกาดอ่อนๆอย่างเงี้ยกินกับลาบอร่อยมากทุกคนมันจะออกรสชาติหินๆนะไม่หินมากนะมันจะออกรสชาติแบบออกหินๆนิดชาติผักกาดต้นน้อยๆอย่างเงี้ยมันอร่อยมากนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะเหมือนรสชาติวาซาบิที่เราผสมซอสแบบเราใส่วาซาบินิดนึงอะรสชาติมันจะอ่อนๆแบบนั้นมันก็อร่อยไปอีกแบบนะไปชอบรสชาติแบบนี้มากกว่าถ้ามันต้นมันโตรสชาติกลิ่นมันก็จะแรงขึ้นเนาะผักชีน่าจะรอดชีวิตอยู่นะไปว่ามันก็งามอยู่นะเพราะมันไม่เหี่ยวไม่เฉาอะไรเลยเก็บผักหลายอย่างเพราะว่าจะกินกับส้มตำวันนี้แต่ว่าไม่ได้ตำวันนี้หรอกน่าจะตำพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าวันนี้คงไม่ทันแล้วทุกคนทำหลายอย่างมากวันนี้วันนี้ไปก็จะมาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวด้วยทุกคนคือต้นโตเร็วมากตั้งแต่ไปลงคลิปไปประมาณวันสองวันแต่วันนี้มันเหมือนจะโป่งยอดแล้วนะน่าจะขึงเชือกได้แล้วนะไปว่าใส่เม็ดถั่วฝักยาวเยอะมากที่แรกไปคิดว่าถ้าต้นไหนมันไม่สวยไปจะเด็ดทิ้งไปเนาะเอาไปเอามาขึ้นทุกต้นสวยทุกต้นทุกคนเลยจะถอนก็ทิ้งก็เสียดายหนึ่งใส่หลายต้นอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งเนาะไม่รู้เหมือนกันทุกคนมือใหม่หัดปลูกผักก็อย่างนี้แหละยอดชะอมอยู่ออสการ์เดินเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้มองไปอีกทีออสการ์คือดึงบวบแม่แล้วแม่ก็ร้องลั่นออสการ์อย่าดึงบวบแม่นะออสการ์บอกไม่ได้ดึงครับออสการ์จับไปเฉยว่าบวบนี่มันไม่น่าจะออกลูกอีกแล้วแหละเพราะว่ามันออกลูกมามันก็แตกอะน่าจะรอดอยู่ลูกเดียวนี่แหละไปก็เลยว่าจะไว้ทำพันธุ์ปลูกปีหน้าเนาะไปเก็บมาผักก็คือเต็มชามเลยทุกคนผักเยอะมากโอ้โหกินกับส้มตำเนาะกินได้หลายคนคือจีแซ่บทุกคนผักเยอะอย่างเงี้ยกินกับส้มตำหลายๆคนในแซ่บหลายเด้อจะบอกไปก็จะมาเก็บผักคาวทองหรือผักภูคาวเนี่ยทุกคนกินกับส้มตำนี่คืออร่อยมากยิ่งเด็ดยิ่งแตกออกนะผักภูคาวเนี่ยไปคิดว่าจะเด็ดเอานิดเดียวนะเด็ดไปเด็ดมาในเต็มกำมือเลยทุกคนหอมมากผักภูคาวเนี่ยก็คือได้ผักหลายอย่างมากก็คือเต็มชามเลยเดี๋ยวไปล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะเวลาเรากินนู่นกินนี่เราก็ออกมากลับได้ออสการ์นะเดินตามแม่ไม่ใช่อะไรนะนะจะให้แม่ไปเปิดประตูรั้วแล้วจะออกไปเล่นข้างนอกเรื่องของเรื่องวันนี้ฝนมันไปฝอยยังไงไม่รู้ทุกคนก็เลยไม่ให้เขาออกไปให้ออกไปข้างนอกก็คือไม่ยอมเลยออสการ์นะเพราะว่าวันนี้ฝนมันไปฝอยยังไงไม่รู้กลัวไม่สบายเนาะแม่ก็เลยบอกว่าออสการ์ครับไปช่วยแม่ถูบ้านก็คือรีบเลยรีบไปเอาไม้ถูพื้นแล้วก็มาถูอย่างนั้นนะกลัวแม่จะถูบ้านเสร็จนี่ไม่ใช่ของง่ายแม่ก็ถูแห้งออสการ์ก็ถูเปียกอยู่อย่างนั้นแหละกว่าจะถูบ้านเสร็จทุกคนเลยแม่ลูกอ่อนหรือว่าเลี้ยงลูกเองยี่สิบสี่ชั่วโมงจะรู้สึก
ถั่วพู แรกคน เนาะ เนี่ยทุกคน เนาะ วันนี้ไป เนาะ อยากจะ ควร หนึ่ง ไปว่า ต้น นี่ก็จะเก็บ แต่ ไปใส่ อะ ตัด ไปคิด เก็บ ให้ ที่แรก อันนี้ ดูเนาะ ไม่ให้เนาะ ก้าก็น้อย ที่เป็น
feel นี้ดีทุกคนวันหนึ่งอะพันกว่าเรื่องแม่ลูกอ่อนหรือว่าเลี้ยงลูกเองยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตแบบมีสีสันดีอะมันครื้นเครงแล้วก็บรรเลงตลอดบ้านเสร็จก็มารีบทำกับข้าวเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยออสการ์ตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่ตีห้านู่นนะก็จะทำเมนูโปรดของออสการ์ผัดกุ้งใส่ไข่แล้วก็ใส่บรอกโคลีใส่แครอทเนี่ยออสการ์ชอบกินมากทำทีไรก็คือหมดเกลี้ยงผัดนี่ไปจะใส่หัวหอมใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีหัวหอมใหญ่ก็ใส่หัวหอมแดงเนาะเพราะว่าถ้าผัดใส่กระเทียมเนี่ยออสการ์ไม่กินเลยจะหอมแค่ไหนก็ไม่กินออสการ์นะไม่ชอบกินกระเทียมเลยจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับข้าวน่ากินมากออสการ์บอกหอมมากครับแม่
ที่เป็น ถู วันนี้ เวลาผัด หลัง